ทำไมต้องรอสมุดพกครับในการเข้าไปจัดระเบียบเข้าไปคุมมาตรฐานความปลอดภัยของบรรดาผู้รับเหมา
กราบ ผมอยากจะกราบเรียนคุณดนัยนะครับให้ทราบทางนี้นะครับ คือประเด็นเรื่องของ สาเหตุของพระรามสองที่เกิดซ้ำซากนะครับ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุมีคนผู้คนเสียชีวิตเป็นเรื่องที่ ผมเนี่ยมีความห่วงใยเป็นอย่างมากนะครับ
ครับครับ
ผมได้มีการสั่งให้ทาง อธิบดีนะครับกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องความปลอดภัยแต่ในส่วนของพระรามสองนั้นเป็นอธิบดีกรมทางหลวง ให้ไปกำชับนะครับผู้รับเหมานะครับว่าให้ทำตาม ดูแลเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ให้สูงสุด
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่เพียงเท่านั้นครับในระดับกระทรวง
ครับ
ผมได้เชิญผู้รับเหมา
อืม
ที่อยู่บนสะพานพระรามสองมาคุยกัน
อืมครับ
ก็รับปากว่าจะไม่มีปัญหาแต่ก็อย่างที่คุณดนัย
ครับ
ได้อธิบายต่างๆว่ามันเกิดเหตุขึ้นมาตั้งหลายครั้งนะครับ
ครับ
มันก็แก้ไขไม่ได้สักที
อืม
นะครับ
อืม
ผมถึงบอกว่ามันจะต้องมีทำสมุดพกขึ้นมา
อืมอืมอืม
นะครับเพื่อจะได้ว่าจะต้องตัดคะแนน
อืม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 ครับ
นะครับ จนในที่สุดก็จะไปถึงขั้นตอนที่ว่า ถ้าเกิดมี การตัดคะแนนแล้วก็จะมี แต่ละเป็นในหัวข้อถ้าบาดเจ็บ
อืม
จะตัดกี่คะแนน
อืม
ถ้าสมมติว่ามีคนตายจะกี่คะแนน
อืมอืมครับ
นะครับ แล้วก็จะไม่ให้มารับงานกรณีคนตายนะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งเรื่องนี้นะครับผม ได้คุยกับทางกรมบัญชีกลางอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ในขณะยังอยู่ในขั้นตอนการทำความคิดเห็นอยู่เลยครับ
ครับครับ
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยกรมบัญชีกลางก็ได้มีการประสานกันนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งคุยกับท่านรองอธิบดีนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งในเรื่องนั้นนะครับทางรองที่บอกว่าจริงๆพยายามจะทำให้สิ้นเดือนหกผมบอกรอไม่ได้แล้วขอให้เป็นสิ้นสิ้นเดือนสี่เถอะ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ทำไมถึงบอกว่ามันถึงต้องมีมาตรการสมุดพกขึ้นมา
อืม ครับครับครับ
ที่บอกว่าจะไปใช้ เฉพาะเรื่องของ ระเบียบอะไรที่มันมีอยู่แล้วมันไม่ใช่ครับ
ครับ
ระเบียบตรงนั้นที่บอกว่า เรื่องที่เมื่อกี้คุณนายหยิบยกขึ้นมาว่าให้รับงานได้ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่ตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่
ครับ ครับ
เป็นเรื่องเรามีการดูแลกันอยู่แล้วครับแต่เรื่องดูแลความปลอดภัยที่มันไม่มี
ครับ ครับ ครับแต่คราวนี้แต่คราวนี้ทำไมกระบวนการที่จะมีระบบสมุดพกมันยาวจังมันนานจัง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะครับคือ ผมบอกทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการที่การที่จะมันมีกระบวนการที่ทางกรมบัญชีกลางนะครับเป็นคนทำนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีขั้นตอนที่จะต้องไปดูว่าจะตัดเป็นกี่คะแนนดีนะครับคือลงในรายละเอียดทุกอย่างเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพขึ้นมามันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างถือว่าถ้าคุณนายบอกค่อนข้างยาวนานผมก็ยอมรับนะครับแต่เราก็พยายามเร่งซึ่งที่ผ่านมาก็บอกพยายามเดือนหกนี่เมื่อวานก็พยายามให้สิ้นเดือนสี่เพื่อจะให้มันใช้ได้ครับ
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม แต่คราวนี้ปี หกเจ็ดที่
แล้วเดี๋ยวนะครับผมผมผมขอเรียนคุณนายครับ
เชิญฮะเชิญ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 ฮะเชิญ
เชิญค่ะ
เชิญเชิญ
ที่คุณนายบอกว่ามีผู้เสียชีวิตกันเยอะเนี่ยนะครับช่วงหลังๆนี่นะครับผมอย่างในกรณีของพระรามสอง
ครับ
เราก็พยายามให้ทำก่อสร้างเฉพาะกลางคืน
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ให้ประชาชนที่ผ่านไปด้านนั้นนะครับให้ไปใช้ frontage road
ครับ
คือถนนด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราก่อสร้างกลางคืนก็เพราะว่าในช่วงนั้นรถจะผ่านน้อยมันจะได้ไม่ติดนะครับแล้วก็ได้ยืนยันนะครับจากการทำแบบนี้ที่เห็นว่ามีผู้เสียชีวิตคุณนายไปไปไปเช็คดูได้เลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้เสียของคนงานก่อสร้าง
ครับ
นะครับไม่มีของประชาชนเลยครับที่ไปเสียชีวิต
ครับ
นี่คือมาตรการที่ที่ที่ทำไว้แล้ว
ครับ
เห็นคุณนายพูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้เกี่ยวทางการทางพิเศษนะครับที่ถล่มลงมาคุณนายบอกถ้าถ้าเกิดมีคนไปอยู่แถวนั้นเนี่ยมัน
ครับ อืม
นึกสภาพไม่ออกเลย
อืม อืม ครับ
การก่อสร้างตรงนั้นน่ะก็เป็นสร้างก่อสร้างตีหนึ่งตีสี่นะครับแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้รถผ่านเลยครับไปต้องไปอยู่ในด้านของโลโก้รถแทน
อืม
อ๋อปิด
ครับ
นะครับ
ปิดการ
อืม
นี่คือมาตรการที่เราเรา
จราจร
อืม
ดูแลไว้นะครับ
ครับ